โอเคมาครับทุกคนเรามาเช็ค patch ใหม่ก็แล้วกันนะ ว่ามีอะไรบ้างดูจากประกาศก่อน หลักๆเนี่ยรู้สึกจะเป็นด่านประการอวกาศสองใช่ไหมซึ่งด่านก็ค่อนข้างกว้างขึ้นแหละ แล้วก็ skin S ของโทโป้นิดหน่อย skin S ของนักกระบี่เจอรี่สีขาวมั้งถ้าดูไม่ผิดเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไปดูในประกาศก่อนไปดูในประกาศก่อน เนี่ยอ่าอันที่สามเนี่ย Musketeer Jerry S Class Skin เนี่ยมันจะมาอ๋ออันนี้อ่านักกระบี่เจอรี่เนี่ยจะมาของวันที่หนึ่งครับ จะมาของวันที่หนึ่งนะหนึ่งธันวาอ่าหนึ่งธันวาหนึ่งธันวาแล้วก็อาทิตย์หน้าจะเป็นกล่องดาวลดราคา ยี่สิบดาวจาก หนึ่งพันสองร้อย เพชรลดตั้งลดตั้ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งพันยี่สิบ เพชรว้าวกูควรจะดีใจไหมเนี่ย ผมบอกเลยนะ ดีทุกอย่างยกเว้นอันที่สี่ลดราคาแบบลดน่าเกลียดมากเลยลดเหมือนไม่อยากลด <laughs> แล้วก็มีกิจกรรมเรื่องของ Login Diary Diary Diamond Reward เหรอวันที่ยี่สิบห้าก็คือวันนี้ใช่ไหม แล้วก็มีเรื่องของอ่ากิจกรรมโทโป้แล้วก็อาทิตย์หน้าจะมีเรื่องของกิจกรรม Winter Celebration ก็คือการฉลองฤดูหนาว กิจกรรมอันเนี้ยอันที่สามเนี่ยทุกคนจำของปีที่แล้วได้ไหมที่มันเป็นต้นคริสต์มาสอันนี้น่าจะคล้ายๆกันครับ อันนี้น่าจะคล้ายๆกันนะ อันที่สามนะ อันที่สี่ก็คือ Winter Celebration Challenge ก็คือเหมือนเหมือนกิจกรรมให้แบบให้เล่นนะ ประมาณนั้นก็คือเล่นเล่นเล่นกี่เกมเล่นอะไรก็ว่าไปก็ถือว่าไม่ได้แปลกอะไรเริ่มอาทิตย์หน้า แล้วก็กิจกรรม login เจ็ดวันเริ่มอาทิตย์หน้าก็ได้กรอบรูป Swan Lake แล้วก็ มันคิดว่า Winter Celebration Exclusive Snowball อันนี้น่าสนใจไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกันเดี๋ยวต้องรอดู
เพิ่มเติมนิดนึงครับไอ้ Winter Exclusive Snowball สามารถเอาไปแลกพวกของได้ รวมถึง Skin S Sydney ด้วยนะ แต่ต้องมารอดูกันว่าเราต้องเติมเพิ่มหรือเปล่านะครับ
อ่าอีเวนต์นี้คืออีเวนต์ที่เจ็ดคืออีเวนต์การใช้เพชรอ่าใช้เพชรแล้วได้เราได้เราได้เงินนะ Spend certain amount of diamond during the event ก็คือการจ่ายเงินการใช้จ่ายจ่ายเพชรอ่ะอ่าการการจ่ายเพชรก็คือการใช้ใช้เพชรในช่วงกิจกรรม แล้วเราก็จะได้พวกดาวพวกเหรียญทอง พวกสแตมป์พวก อ่าความรู้หรือพวกอะไรพวกนี้พวกโทเค็นของร้านบูสทองมา ก็ไม่ได้พิเศษอะไร ก็คือกิจกรรมใช้เพชรแล้วก็กิจกรรมที่แปดเป็นกิจกรรมเรื่องกิจกรรม skin S ปกติ กิจกรรม skin S กระบี่เจอรี่ S สีขาวมันก็มันก็เหมือนกิจกรรมโทโป้วันนี้แหละครับอ่ะก็เหมือนกิจกรรมโทโป้สัปดาห์นี้แหละคล้ายๆกันแต่ว่ามันเป็นของกระบี่เจอมากกว่าแค่นั้นเอง แล้วก็ตัวที่เก้ากิจกรรมสุดท้ายคือก็คือ เล่นตัวละครทุกตัวฟรีตั้งแต่วันที่สองธันวาถึงห้ามกราก็ประมาณเดือนนึงนะสำหรับคนที่กระบี่ทอมไม่ขายสักทีอย่างน้อยก็คิดซะว่าอาทิตย์หน้าได้เล่นกระบี่ทอมแล้วกัน
ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ